คลิปนี้เราไปทำอะไรในป่า เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะทุกคน ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาหาเห็ดโคนนะคะ ในป่าด้านหลังนี้เลยนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าจะได้เห็ดกันไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอเห็ดเลยนะคะ เหมือนจะไม่มี เพราะป่ามันรกมากเลยทุกคน คือเข้าไปไม่ได้เลยนะคะ นี่ รกมากมากเลย เข้าไปข้างในไม่ได้เลยอะทุกคน คือใดๆ คือป่ารกมาก วันนี้คาดว่าเฮาสิบ่หมานเด้อทุกคนเด้อ บ่มีเห็ดเลยเด้อ บ่หมาน บ่หมาน ไม่มีเห็ดโคนเลยทุกคน ก็คือที่บ้านเราจะเรียกว่าเห็ดโคนนะคะ แต่ว่าทางภาคอื่นเขาก็จะเรียกว่าเห็ดปวกเนาะ ทางภาคเหนือทางอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเรียกว่าเห็ดปวก แต่บ้านเราก็จะเรียกว่าเห็ดโคน ไม่มีหม่องให้เข้าไปหาเห็ดเลยทุกคน เราก็คิดว่าวันนี้เราจะหมานเนาะ จะได้เห็ดนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืน ดูทุกคน ฝนตกนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรให้ไปหาเลย ทุกคนดู ป่ารกมาก เข้าไม่ได้เลยทุกคน ป่าฝ่าดง นี่ทุกคน
สำหรับคลิปนี้เราก็ไม่ได้เห็ดนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ